ไฮไลท์เลยทุกคนก็คือหมอลินะคะ แจก Thermage มูลค่ากว่า 400,000 บาทอะเธอ
เล่นใหญ่มาก
ให้กับแพทย์ 6 คนนะคะ
Thermage หลังทำแล้วผิวจะแน่นหน้ากระชับขึ้น แต่ว่าหมอสังเกตได้เลยว่าหลังทำแล้วเหนียงหมอหดไปค่อนข้างเยอะ ตอนแรกจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหนียงค่ะ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้เลย
กรอบหน้าชัดขึ้นอะ <laughs> insert รูป
ก็คือหลังทำทันทีนะคะ หน้ายกแบบยุงเลย
ยกแบบทันทีเลย ที่เขาบอกว่า Thermage เจ็บๆอ่ะจริงๆ Thermage มันมีหลายรุ่นมากนะคะ ที่นี่ของเราเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะคะ ตัว FLX นะคะ เรื่องความเจ็บอะไรแบบเนี้ยลดน้อยลงมากๆเทียบกับ Thermage รุ่นก่อนๆนะคะ เหมือนที่หมอทำเนี่ยก็ไหวนะไหวมาก อารมณ์เดียวกับ Ultraformer เลยชิวๆเลย
ก็ Thermage ของเรานะคะ แตกต่างจากที่อื่นตรงที่ 1 แน่นอนประสบการณ์ของแพทย์นะคะ ได้รับการ train มีประสบการณ์มากทีเดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคาเป็นมิตรค่ะ
ถูกอันนี้ถูก ใครที่หน้าใหญ่ไขมันเยอะนะคะ วันนี้กังนัมคลินิกกำลังจะนำเข้า Thermage ก็คือเป็นตัวใหม่ที่กังนัมเนี่ยกำลังจะนำเข้ามา แต่ว่าเราก็มีการคัดพอสมควรว่าแบบจะเอาเข้าเวลาไหนดี หรือว่าเอาตัวไหนเข้าก่อนดีนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของ Thermage แล้วนะคะ ใครที่รออยู่ก็มาดูคลิปนี้กันเยอะๆค่ะ วันนี้นะคะที่เซ็นทรัลพัทยานะคะ ลงเครื่อง Thermage เครื่องแรกของกังนัมคลินิกที่สำคัญก็คือเรามาเป็น subject
เออ
แต่เดี๋ยววันนี้นะคะออมจะมาทำให้ทุกคนเห็นนะคะว่า Thermage เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้หน้าเรียวกระชับสลายไขมันได้จริงไหม
อืม ก็คือทำให้ดูเลย
เหนียงเหนิงก็คืออาจจะหายไปเลย
เออ
เนื่องจากที่เราเพิ่งลงเครื่องเนาะแล้วเป็นสาขาต่างจังหวัดเราก็จะมีการ train เฉพาะจังหวัดให้คุณหมอสาขาพัทยา แล้วก็รวมถึงพี่ๆพนักงานเนี่ยได้ train exclusive กับทาง Thermage เลย
อ๋อคือไม่ได้มี train ที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ คือถ้าเครื่องไปลงจังหวัดไหนนะคะ เราก็จะไป train จังหวัดนั้นๆให้เลย ก็คือพิเศษมาก ตอนนี้เขาก็กำลัง train กันอย่างเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะออมก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อย ให้หมอพูดหน่อยค่ะว่าเมื่อกี้ตัวที่ทำนี่คือเครื่องอะไรคะ
ค่ะหลังจากที่ชาวกังนัมนะคะรอกันมานานเนาะที่กังนัมคลินิกมีเครื่อง Thermage FLX แล้วนะคะอันนี้เป็นเครื่องที่ช่วยในการยกกระชับให้หน้าแน่นหน้า firm ขึ้นนะคะเหมาะกับคนที่ไขมันเยอะๆหรือว่ามีแก้มที่แบบฉีด fat ยังไงก็แบบไม่ลงเนี่ยมาทำ Thermage ได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วผลลัพธ์อยู่ได้นานปีถึงปีครึ่งเลย ใช่
ก็เวลาทำนะคะ อย่างคนที่เคยได้ยินกันมาว่าทำ Thermage แล้วมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่มันเจ็บ เครื่องแท้ต้องเจ็บ แต่ว่ามันเจ็บในระดับที่ทนไหวค่ะ พอหลังทำไปแล้วก็รู้สึกว่า face contour ตรงเนี้ยมันชัดขึ้น มันกระชับขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากแบบเพิ่ม skin texture หรือว่าอยากให้กรอบหน้าชัด หน้ากระชับเข้าไปเนี่ย เครื่องเนี้ยตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่กล้ามาทำคนเดียวก็ชวนเพื่อนมาได้มีโปรพิเศษสำหรับคนพาเพื่อนมาค่ะ
อ้าวถามคุณออมว่าความรู้สึกเพราะเขาบอกว่าเรื่อง Thermage เนี่ยคือยืดหรือความเจ็บถามคุณออมหน่อยว่ารู้สึกยังไง
เจ็บ หมายถึงว่าเจ็บเหมือนฝั่งนี้ใช่ไหมทั้งหมดทั้งหน้าเนี่ยมันก็อาจจะเจ็บแค่จุดถึง2จุดอะไรเงี้ยคือแล้วแต่ใบหน้าของแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่คือเราจะไม่ให้คนไข้เจ็บแบบทรมานนะคะ
อืม
คือถ้าเจ็บหมอก็จะลดพลังงานให้ที่เหมาะสมกับคนไข้
อืม
แต่ว่าขอนิดนึง ขอเจ็บนิดนึงให้รู้สึกนิดนึงเนาะ
อ่า
เพราะว่าเครื่องแท้ยังไงต้องเจ็บเนาะ แล้วก็เป็นเครื่องที่ผ่านทั้งUS
อืม
FDA อย.อเมริกา แล้วก็อย.ไทย แล้วก็อย.ฝั่ง EU ด้วยนะคะ อันนี้มั่นใจได้ค่ะ
อืม
เป็นเจ็บแบบทนได้เหรอ
เจ็บแบบทนได้แต่ถ้าทนไม่ได้นะคะก็บอกคุณหมอได้เดี๋ยวคุณหมอลดให้อืม
ได้ ลดพลังงานตามความเหมาะสมของแต่ละคน่ให้เนาะ
ใช
ที่สำคัญก็คือสาขาพัทยาก็มีใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่พัทยาก็มีนะคะมาตำกันได้เนาะใช่ดีใจมากๆเลยเพราะว่าชาวพัทยานี้ชอบปรับรูปหน้ามากเนาะชอบแบบยกกระชับแล้วก็
อืม
ผิวย้วยๆหรือแฟตเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะตอบโจทย์มาก
ไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพนะคะพัทยาก็มีนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอดูผลตอบรับจากทางลูกค้านะคะถ้าเกิดผลตอบรับดีกระแสดีเนี่ยเราก็จะมีเพิ่มในจังหวัดอื่นๆด้วย สวัสดีค่ะทุกคนมาต่อจากเมื่อวานนะคะที่ออมไป train ที่สาขาเซ็นทรัลพัทยามา
อ่า
วันนี้นะคะ Thermage ก็มาเยือนสาขาที่กรุงเทพเรียบร้อย
เออก็คือวันนี้คือเข้ากรุงเทพเดี๋ยวที่แน่นอน
แน่นอนค่ะและตอนนี้นะคะอยู่ที่สาขาสยามสแควร์วันนั่นเองแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่หมอชาวกรุงเทพเนี่ยจะได้มา train Thermage กันและที่สำคัญนะคะอันนี้ไฮไลท์เลยทุกคนก็คือหมอลินะคะแจก Thermage มูลค่ากว่า
โอ้ยคือ
400,000 บาทอะเธอ
เล่นใหญ่มาก
ให้กับแพทย์6คนนะคะเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าใครนะคะคือผู้โชคดีในวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี train อีก3วันก็คือหมอของเราเนี่ยจะแบ่งวันละ2คน train กันไปนะคะให้ครบ
อืม
400,000 บาท
เนาะคือ train กันแบบซึ่งสามวันติด
คือ train กันจึ้ง3วันติดถ้ารวมพัทยาก็คือ4วันติดไม่ได้พัก
อืม คุณอาคือแจกหมอลีแจกฮงไปปะ
เอาให้ห้องอ่ะก็คือกังนัมคลินิกก็คือกังนำอยู่วันยังค่ำ
คือเราไม่ได้ service แค่แบบลูกค้าเนาะคนในองค์กรเราก็ service
ใช่ ใช่ก็คือเพื่อการตอบแทนนะคะแพทย์ที่ทำงานหนัก
อืม
แล้วก็ใส่ใจดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีเนี่ยเราก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับแพทย์ด้วยก็คือหมอลิเขาก็เล็งเห็นว่าหมอคนไหนเนี่ยทุ่มเท
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหมอก็จัดมาเลยนะคะ6คนนี้
อืมอย่างนี้แสดงว่าลูกค้าก็มั่นใจได้เพราะหมอที่หมอของเราก็ทำที่ของเราด้วยใช่ไหม
ใช่หมอของเราเนี่ยก็ทำที่ของเราหมดแล้วก็จริงๆแล้วหมอทุกท่านนะรอคิวนะคะที่จะทำ Thermage กันเต็มเลยอ๋อแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจทำ Thermage นะคะเดี๋ยวรอฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปดีแบบจุกแน่นอน
คือคนดูก็มีโปรโมชั่น
แน่นอนค่ะมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะแถมราคาดีอีกด้วยยังไงรอติดตามกันค่ะไปดู ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเคส hand on คนแรก subject คนแรกผู้โชคดีคนแรกของทางกัง
อ่า
คนก็คือจำไม่ได้หรอกว่าเป็น
นัม
จำไม่ได้
ใคร
ทายซิใครเอ่ยขึ้นเลย
<laughs>
วันนี้ไม่นายคุณหมอมาเป็น subject อย่างเดียวหรือว่ามาเรียนด้วย
ก็ทั้งคู่เลย เพราะว่าวันนี้ก็มี subject 2ท่านเนาะก็เดี๋ยวเป็น
อืม
subject ก่อน ก็เดี๋ยวจะต้องทำหัตถการให้คนไข้เราก็ต้องรู้ว่าเวลาเราโดนทำหัตถการ Thermage เนาะจะมีความรู้สึกยังไงมันเจ็บขนาดแบบทนไม่ไหวอะไรยังไงไหมแล้วก็หลังทำเนี่ยเป็นยังไงใช่
แล้วก็สิว่าอันนี้คือหมอหลีให้โควต้าหมอที่กังนัมทำฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ได้เลย
ใช่หมอลีให้โควต้าหมอที่กังนัมนะคะทำฟรี6คน
อืมมูลค่าคือแบบ
ก็รู้สึกว่าเป็นผู้โชคดี <laughs> ดีใจมาก
เป็น 1ใน 6ที่ถูกเลือก
ใช่ก็ดีใจมากเพราะว่า Thermage ก็ราคาสูง
เออจริง
<laughs> ใช่ก็เหมือนแบบเหมือนได้รางวัลเหมือนก็ดีใจแล้วก็ใครๆก็อยากทำเพราะมันเป็นเครื่องที่ดีอะค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้ก็อยู่อีกหนึ่งผู้โชคดีนะคะคุณหมออาร์ตค่ะทำเสร็จเรียบร้อยเป็นไงบ้างคะหลังทำ
ชอบมากเลยนะคือรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นจริงแล้วก็เหมาะกับคนที่แก้มใหญ่ๆอย่างของเราเนี่ยแก้มคือมีแก้มแล้วก็มีห้อยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยเก็บตรงนี้ได้
แล้วเจ็บไหมคะคุณหมอตอนทำ
นิดหน่อยทนได้ครับ
ทนได
no pain no gain เนาะ
้ ถูกต้อง
<laughs> ต้องนิดนึงต้องนิดนึง
แล้วอยากให้คุณหมอบอกหน่อยว่าตัว Thermage เนี่ยมันดียังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างที่คลินิกเราก็จะมีทั้ง Ultraformer แล้วก็มี Thermage นะครับก็คือถ้าเป็น Ultraformer เนี่ยมันจะเน้นยกซะมากกว่า
อือหือ
แต่ถ้าเป็น Thermage เนี่ยจะเน้น กระชับเข้ามาให้แบบหน้าวีขึ้นแบบเข้ามาข้างในอย่างไขมันที่แบบ เหลวๆหน่อยนิ่มๆอะไรเงี้ยมันก็จะกระชับขึ้น
เสร็จกันไปแล้วนะคะกับหมอผู้โชคดีอีก2ท่านนะคะอันนี้ก็คือคุณหมอเนี่ยมา train ด้วยเนาะวันนี้แล้วก็มีการมาเป็น subject ด้วยใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะหลังทำ
ตอนนี้รู้สึกโล่งมากค่ะเพราะตอนทำเจ็บมาก
ได้คุณได้
แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเกิดมาทำกับหมอเนี่ยหมอดูแลให้เจ็บน้อยที่สุด
เออ
ความจริงก็แบบไม่ได้รู้สึกเจ็บมากขนาดนั้นเพราะว่าเรามีแปะยาชาเนาะก็แบบเจ็บแบบทนได้
ก็คือเครื่อง Thermage เราสามารถปรับระดับพลังงานความเจ็บได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาจะมีความเย็นพ่นให้ตลอดเพื่อให้เรารู้สึกสบายที่สุด
อันนี้เป็นครั้งแรกของหมอไหมคะในการทำ Thermage
ความจริงแบบเป็นครั้งที่3แล้ว
หรอ
ใช่
Oh my god
ไม่ดูคุ้นชินก็เลยแบบชิลๆนิดนึง
ผลลัพธ์ของการทำ Thermage เรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าโอ้โหหน้าเด้งหน้ากระชับค่ะ
อืม
ก็หมอครั้งแรกค่ะ
แล้วของหมอไม้
ก็จะเห็นว่าไม่เคยทำมาก่อนก็จะดูย้วยๆนิดนึง
อืม
Thermage หลังทำแล้วผิวจะแน่นหน้ากระชับขึ้น แต่ว่าหมอสังเกตได้เลยว่าหลังทำแล้วเหนียงหมอหดไปค่อนข้างเยอะ ตอนแรกจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหนียงค่ะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นรูปให้เลย
กรอบหน้าชัดขึ้นอะ <laughs> insert
เออ
รูป
ถามหมอหน่อยดีกว่าว่าทำมาแล้วแต่ว่าอยากจะแบบอยากจะเก็บเพิ่มอีกนิดนึงต้องเว้นระยะเวลาเท่าไหร่นานไหม
ก็ถ้าแบบทำมาแล้วแล้วอยากเก็บเพิ่มเติมแนะนำว่าให้เว้นสักประมาณ4 เดือนอย่างเงี้ยค่ะก็มาเก็บเพิ่มได้
อืม ตอนนี้นะคะออมอยู่กับหมอบิวตี้แล้วก็คุณหมอมีนนะคะทำเสร็จไปหมาดๆ
กำลังยก
ให้บอกความรู้สึกหน่อย
เป็นเครื่องยกกระชับกระตุ้นคอลลาเจนตัวใหม่ของเรานะคะ คือเครื่อง Thermage นั่นเองค่ะ ก็คือหลังทำทันทีนะคะ หน้ายกแบบยุงเลย
ยกแบบทันทีเลย แล้วผ่านไปอีก 2-3 เดือนจะเล็กยิ่งกว่านี้นะคะ อันนี้แค่ผลลัพธ์ประมาณ 30-40% เท่านั้นเองหลังจากทำเสร็จนะ
ใช่ เออกระตุ้นแล้วกระตุ้นอีก ใช
เลิศ
่
ที่เขาบอกว่า Thermage เจ็บๆอ่ะจริงๆ Thermage มันมีหลายรุ่นมากนะคะ ที่นี่ของเราเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะคะ ตัว FLX นะคะ เรื่องความเจ็บอะไรแบบนี้ลดน้อยลงมากๆเทียบกับ Thermage รุ่นก่อนๆนะคะ เหมือนที่หมอทำเนี่ยก็ไหวนะ ไหวมากอารมณ์เดียวกับ
เออ
Ultraformer เลยชิวๆเลย
ก็คือจริงๆคือ Thermage รุ่นเก่าเจ็บกว่า
ไม่เจ็บ
ใช่ไม่
ใช
นี้อีก
เจ็บ
่อันเนี้ยเราเอารุ่นใหม่ล่าสุดเข้ามา
ใช
ไม่ต้องกังวลเรื่องความ
่
อืม
เจ็บใดๆ แล้วก็ผลลัพธ์ดีกว่าเยอะ
จริงค่ะเอาหน้าตัวเองเป็น
อืม
จริง
subject วันนี้
จริง
ดีจริงค่ะ
happy ไหมคะวันนี้
happy มาก
happy มากจริงๆ
ก็คือเรียว
คุ้ม อยากให้ทุกคนมา
ใช
มาก
ลอ่ง
เคล็ดลับความหน้าเด็กอยู่ตรงนี้แหละเออ
เออนี่แหละเดี๋ยวให้คุณหมอลองพูดหน่อยค่ะว่าทำไมถึงต้องมาทำ Thermage ที่กังนัมคลินิก
ก็ Thermage ของเรานะคะ แตกต่างจากที่อื่นตรงที่ 1 แน่นอนประสบการณ์ของแพทย์นะคะ ได้รับการ train มีประสบการณ์มากทีเดียวค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดนะคะ เรามีเครื่องใหม่เทคนิคที่ดีนะคะ ไม่ต้องกลัวเจ็บเลย แล้วก็ผลลัพธ์ดียาวนานที่สำคัญ ราคาเป็นมิตรค่ะ
เออถูกถูกอันนี้ถูก
เครื่องยกกระชับตัวนี้นะคะ เริ่มได้ตั้งแต่อายุแบบ 20 ต้นๆอะไรแบบนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้หน้าเราหย่อนคล้อยมาก ยิ่งเราเริ่มไวเท่าไหร่เรายิ่งสตาร์ฟหน้าตัวเองตอนอายุเท่านั้นได้นะคะ
อ่าก็คืออยากเด็ก
ก็ถือเป็นการสตาร์ทหน้าเลย
ใช่
อยากเด็กก็ทำเลย
อันนี้
จริงค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าทำแบบนี้อายุ80ก็ยังหน้าเท่านี้อยู่
ใช่
ใช่แล้ว
สตาร์ฟ
อ๋อ
ตามนั้นเลย
ไว้
เออเลิศ
ที่สำคัญบอกเขาบอกไม่ต้องทำบ่อยเลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ จริงๆแล้วทำแบบปีละครั้งยังได้เลย หรือบางคนชอบก็แบบทุก6 เดือนได้เลยนะแบบ touch up
ใช่ค่ะ